เมื่อก่อนนั้นนาไม่มีทำนะนา เช่าของ10 กว่าไร่แล้วมัน ไม่ได้ผลผลิตอ่ะ ผมก็ทำนาแต่ที่ดินผมบ่มีนะไม่มีเลย แต่ไปเช่าเขาทำเอา ทีแรกก็เช่า ที่หนึ่ง ก็ไม่มากเท่าไหร่4 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่ มันไม่ได้อะไร ก็เลยขยายไปขยายไปก็ยิ่งนักไปเรื่อยๆ
ทำไร่ทำนาตอนนั้นทำนาเป็นสิบสิบไร่แต่ไม่ได้เงิน เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยจนเริ่มท้อพอตอนกลางคืนมันไม่ได้กินข้าวไงเข้าไปที่นอนก็ร้องไห้บอกพ่อว่าพ่อไม่ทำแล้วนะเหนื่อย
ผมบอกกับ เมียว่า เราต้องฝันไปให้ไกล ฝันให้ไกลแล้วพยายามไปให้ถึงสักวันของถึง มันมีเพื่อน เขาไปส่งเสริมแล้วผมไปด้วยติดรถไปด้วยแล้วก็ไปดูงานเขาด้วย ทำพืชหมุนเวียนจะมีหลายอย่างคือปีนึงน่ะจะหมุนเวียนมันได้4-5 อย่าง6 อย่างเขาทำแบบคนละอย่างกัน ว่าเรามัน ไม่ค่อยสวย ของเขาทำไม่สวยผมก็ไปถามดูเราทำแบบนั้นแบบนั้น
จากที่เขาเคยปลูกพืชเชิงเดี่ยว ก็เอาพืชที่มีการปลูกพืชหมุนเวียนในแต่ละปี อย่างเช่น ฟักทอง การปลูกพริก การปลูกมะระ แตงกวา แตงโม ก็เหมือนเป็นการสร้างอาชีพที่มั่นคง คือในแต่ละปีเกษตรกรก็มีอาชีพตลอดทั้งปี
เคล็ดลับดูพืชดูเนี่ยต้องดูแลขั้นแรกก็ต้องดูแลให้ดีก่อน พอมันโตขึ้นมาปั๊บก็ต้องดูแลอีกอย่างหนึ่ง แล้วว่ามันจะมีโรคอะไรเข้ากับมันไหม
เราต้องใส่ใจมันดูแลเป็นพิเศษ พิถีพิถันกับมัน เช้าเช้ามาแม่ก็มาดูมัน เวลามันสวยเราก็ภูมิใจ ชอบมากอะเวลาตอนเช้ามาดูเขา เหมือนจะยิ้มให้เรายิ้มแย้มแจ่มใสดีใจกับมันที่มันสวยมันงามมาถึงวันนี้แม่ก็ดีใจละภูมิใจมากที่มันอยู่จุดนี้ได้
แต่เดี๋ยวนี้ผมภูมิใจผมครับเพราะ ผมมีที่ดินผมถมดิน แล้วทีนี้ผมก็สร้างบ้านขึ้นมาได้แล้วครับ รถผมก็มีขี่ผมภูมิใจครับ มีคนคุยนะครับพูดว่าผมว่า โอ้ยมีบ้านหลังโตหลังใหญ่ทำไมไม่อยู่บ้าน ผมบ่อยู่ครับ ผมไปสวนผมเลยก็โอ้ดูแล้วสวนผมมัน ปลูกวันนี้อีกไม่กี่วันมันขึ้นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดผมดีใจครับสนุกครับ ความสุข